เนี่ยอยู่ตรงนี้เองจ๊ะเอ๋ ว้าว ไปไหนเนี่ย ไปเดินเล่นเหรอ
อย่า
คุณตาทำอะไร
ทำไมพ่อตาไม่ใส่รองเท้า
เอาก็หนูพาพ่อจ๋ามา
พ่อตาใส่รองเท้าแล้ว
นี่ใส่แบบนี้ก็ดี เท้าเปล่าเหยียบดิน คุณตาทำอะไร คุณตาทำอะไรคะ
เราไปแกล้ง
เฮ้ยจะไปแกล้งใครไปแกล้งคุณตาเหรอคะ
<laughs> ยังมันจะแกล้ง
จะไปแกล้ง <laughs> ไปไหนแล้ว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  อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะเฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ยไม่เห็น อยู่ตรงไหนเนี่ย น้องย่าอยู่ไหนเนี่ย จ๊ะเอ๋ ว้าววิ่งไปไหนแล้วอ๋ออยู่ตรงไหนอีกแล้วเนี่ย น้องย่าอยู่ตรงไหนนะจ๊ะเอ๋